ลงโลดลูกบ่ต้องจ้อนขึ้นมันคันคาย สบายดียามสวยๆพี่น้อง สบายดีเฮ้อ ชับอีแม่บ่ได้ถือมาใหายเลยอุ้ยหมดแดงในตีนนะลูก ดึงออกในใบไม้เขาเกิมนะ สบายดีป้าลุงลูกล่ะ อย่าเห็นนั่นนั่นอย่าเห็นนั่นนั่น มันสิบาดปากสบายดีไปเอาหมวกมาใส่ไปลูกคนหูไป
แม่ปะเอาไง
ฮะ
แม่ว่าไง
บังคับออกมาในใส่อันนี้
เขาเอากว่านี้
รอดออกมาบ่
เออ
อย่าจุกปากคนเก่ง
ถ้าเอาน้ารถออกมา
โอ้โอ้ รอดออกมา พอไก่น้อยมาตัดใบเขาพี่น้อง ตัดใบเขา ฮะ
แม่อะไร
ต้องย่างอีแม่ใส่โทรศัพท์อีแม่ลูก
ได้จับแม่
โดย
จับตัวเขาจะเป็น
ตัดหญ้าให้งัวแน่ตัดใบเขาแน่พี่น้อง
แม่จะพาแม่แม่จะพาแม่
ซับปากหลาอีแม่บ่ได้ถือมาลูกเมื่อจังเบิง
หัวบง
โดยมาห้ามกินเบิดละนมนะ ว้าย
นุ่มนุ่ม
กินเบิดเลย
นุ่มนุ่มดูพุ่นพุ่น
นิสัยลูก
ดูพุ่น
ไปอยู่เที่ยงลุงยิ้มไปมันเดียดไปไป
แม่ปาไปเลย
อีแม่ไปส่งเด้อ
แม่มา แม่กินใจจิบดูท้อง
โอ้ยถ่ายคลิปอยู่ให้หน้านี่เลยเนาะ
ใจจิบ
โอ้โอ้ยตายลูกกู บ่เห็นบ่ขาดนี่ลูก
มา
ฮะ
ไม่ส่งเปียด
บ่เปียกดอกลูก
ไง
ช่างมันลูกล่ะ
โอ้
เอาออกติล่ะ
ไม่
ดึงออกใบใหม่นะ
ไม่ไปหนูออก
ปะปะมันออกแล้วไป
แม่
ไปยัง
มันส่งจิบทง
ให้แม่ไปถ่ายคลิปอยู่เทิง ถ่ายคลิปอยู่เทิงได้แม่สิกวนหญ้าให้แม่ดำไปหาอีโบน
น้ำตัวเดียว น้ำกดเดียว
บัดสิไม่ได้กวดเดียวได้ไม่ใหญ่ก็เมื่อยแล้ววะ
อาหมวย อาหมวย เดี๋ยวย้ำเดี๋ยว
ฮะ รอดเข่านะไหมลูกรอดเข่านะไหม เข่านะไหมลูกล่ะ เข่านะแม่
ได้
ฮะ
ได้
เข่านะแม่ไปเอาหมวกมาใส่นะ เฮ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องปิดกล่องนำบ่ทัน ห้ามเข่าอยู่ไสพี่ลูกมาเข่าพี่
ไม่บอก
ฮะเข่าหันก็ได้บ่ มึงมึงมันสิ ล้มของลุงลูก ไป ไปเข้าผู้อีแม่ใครหันแล้วไป
ไหน
ไป
ฮะอะไรยะ
ไปไปเขาไปเขาไปเอาหมวกมาใส่นะลูกหล่ะ
ไหน โอ้ย
ดำเอ้ยขอตัดหญ้าในแถวข้างหน้านี่ดำ
แม่เอาบัว
หึ ไปเอาไปลูกไป ไปเอาหมวกแล้วก็มาไว้ แม่สิไปกวนหญ้าให้แม่ดำนี่
ดำอยู่ไหน
หึ
อยากไปยำ
พุ่นแหละแม่ดำก็ได้
ไม่ยำ ถ้าไม่ยำ
หึ
ถ้าไม่ยำกัน
ไปเอาหมวกก่อนลูก ไว้ไว้ ไปเอาหมวกมาใส่มันแดดนะน่ะ ยัง เนี่ยแม่น้องดำพี่น้องลุงเอ้ยให้ตัดหน่อยเด้อหญ้านี่ลุง มาออกมาบัดนี้ มองแน่นี่ เต็มนี่
แม่น้ำเมียวกันเนาะ
ฮะ
น้ำเมียว
บอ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 ไป ย่านไปลงน้ำผู้เดียวน่ะออกมา
น้ำเมียวอ่ะ
ผู้อีพอตัดใบเขาอยู่ผู้
อยากเอาแมว แม่เอาแมวอ่ะ แมวแมวอ่ะ
เมืองเมืองไป ย่างบ่ไป
อยากเอาแมว
อีแม่สิไปเอาคาดมากวดหญ้านี่นี่ ผู้อีพอตัดใบเขาอยู่ผู้ บ่ไปได้แม่ดำไหลตีได้ฮะ แม่ดำสิไหลตีเจ้า อยากไปเล่นน้ำแมวอยู่เทียงผู้พี่น้องเอ้ยผัดเทียงผัดไก่หวยย่านลงนองน้ำ โผไปเบิ่งอีพ่อตัดหญ้าผู้ลูกไป ไปลูกหลาไป
อยากเอาแมวอ่ะ
ลงไปบัดนี้ให้อีแม่ดำเอาขึ้นมาให้
ฮะ
แมวกับอีแม่ดำอยู่หญ้าลงไปให้อีแม่ดำเอาขึ้นมาให้ อีแม่ดำอยู่หญ้าลงไปก่อน ตัดตัดซ้ำนี่บ่พี่น้องเขาเฮาบ่งามเนาะเฮาก็บ่ได้ตัดออกยาวดอกเพราะว่าเขามันบ่งามปานใด พอไก่น้อยตัด เดตัวนั้นมันกำลังป่งใหม่ หากระตัดได้สองสามมื้อ สองมื้อเนาะตัดมื้อซืนนี่เมื่อวานนี่บ่ได้ขวมา ตัดแล้วมันป่งใหม่ตัวเทิงนะ
แม่บุตกมา
เอาใส่เอาหมวกนะอย่าเคี่ยวเนาะนั่นลูกใส่เอาไว้ไว้ ไผให้เคี่ยวหมวกนะ ใส่หัว
เป็นหวัง
แม่บ่พาขึ้นเฮือนลุงยิ้มใด
วุ้นยิ้มอยู่ไหน
ลุงยิ้มอยู่เฮือนพอแล้วนี่เจ้าน้อยเกี่ยหญ้าให้งัวแล้วนี่แม่ดำพาขึ้นนี่
แม่ปลาถึง
เออ
แม่ลงไปไหม
แก่หญ้าให้งัวก่อน
เนี่ย แม่จะเก็บเอาไว้
ฮะ
เอาเก็บไป
ใส่เกิบลูก ใส่เออใส่หมวก
แม่นุ่ง
หึ
แม่แดง
หมดแดงในใส่เดียวนี่นะ
แม่แดงกับกู
โอ้ย อ่ะสบายดีปะลุงงามๆเนี่ย มาแม่ถือให้หมวกนี่อ่ะแนมมาแน่สบายดีปะลุงนะก็ได้ แนมมา
งู
นบแล้วก็แนมมา ลุงสบายดี
แม่เขาเยี่ยม
ให้แม่ดำกวดเดียวโลดมันวะ
น้ำตัวเจียวเลย
เออ ให้แม่ดำกวดเดียวแล้วให้แม่นะไปนั่งถ่ายคลิปอยู่เที่ยง
น้ำนก
อย่าดึงมันสิบาดมือลูกหยานะ
อะไรอ่ะ
โอ้ย จักเหม็นยัง อันอีแม่กับหยานี่ก็เอาเอาขาดนี่ จามสองสามบาทดอกขี้มูกไหลเลย
กู หยานี่มาคือมางามแน่
ของเก่าอะแหละดึงผัดดึงไปให้งัวกินของเก่า หญ้าขึ้นแล้วเด่น
สบายดีพี่น้อง
ตัดเลยสิหายัน
น้ำมันตัวเดียวตัวดำ
พอบังคับเอาพุยมาหวานคำมันแดด
แม่ ยิ้มแม่
เด้แม่ดำกวดไปแล้วนะ
อยากนั่งยิ้ม
เออหายิ้มกับแม่ดำเอาหญ้าให้งัวแล้วก่อน
นั่งนะไปเดี่ยวดัน
ฮะ
ไปเดี่ยวหายิ้ม
ไปเดียวหายิ้มโอ้ยไปตี้
ไปที่พ่อเฒ่าโจย มันไปยังพ่อสิว่า
มึงดูมือนะบายบายยังคือดำแทน
พ่อเฒ่าอยู่น้ำขั้วอยู่ในหนอง
กวดเอาแต่ในคันมันแล้วโตมันมันตกให้หน้ากะแม่นให้มันเน่า
แม่เกียบ แม่เอาไปเลยมา
เออ โอ้ยอีแม่พลาลงหวยนะตะลัด บุญแต่โทรศัพท์อีแม่บ่ตกน้ำ
ฮะ
บุญแต่โทรศัพท์อีแม่บ่ตกน้ำ
แม่จับแม่เลิกน้ำ
ไม่ใหญ่ก็ขวดไปหลอนๆนะก็ทางตีนบักหำพี่ ยังมาออกไหมละ ยังมาออกซะก่อนดึงลงขาส่งนะแม่ยังว่า
ดับปี
โก้โก้โก้หมูแดง ตรงพันได้มันก็ห้องได้ ยังสามผูพันได้
จำเก็บ ไม่ จำได้
ไอ้แม่ไปหุบหญ้าซอยแม่ใหญ่นี่มะ
ไม่ไม่
เอา
ใช้คลิป
ถ่ายคลิปนั่นแหละก็ถ่ายอยู่นี่นะ ถ่ายคลิปแล้วก็ไปหุบหญ้าแล้วก็จังถ่ายอีก
ตาถ่ายอีกก่อน เนาะ
ยังก็แม่
ไพ่กัดมือ ดึงน้ำกันบ่ดึงไปนั่นโอ้ยมันได้ก็ได้
ไปย่างมันวิดหมดนี่ลูก
ดึงไปน้ำ
น้ำไปยุงไปทำ เอ๊ะใส่ได้
ไปได้เสือดำให้ลูกวะ
ได้เช่น เช่น
โอ้สันได้ก็มีแต่เส้นตัวกัน
ยังก็มีแต่เถาเท่นซื้อให้
เส้นถึงเลขคือบอกไปขอกินขนมน้ำเส้นนะ
เช่นให้ให้ เปล่ามา นี่ไง แปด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 
ตัดใบเขา อีพอถือน้ำมันมาอยู่ล่ะ
นั่ง
เทียง
วันมาแล้วแม่
มันกับนม
น้ำมันอีพอสิเบิดละได้หั่นน่ะ
มันบทไทย
ฮุบหญ้าก่อนเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี